ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 129 นะครับณเมืองมังกรมันก็ดูเหมือนว่าทางด้านจักรวรรดิสุริยันจันทราเนี่ยก็ได้เคลื่อนทัพเข้ามาละครับและนี่ก็เป็นกองกำลังวิศวกรวิญญาณหัตถ์แห่งผู้พิทักษ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราตัดมาทางด้านหนาชิวๆที่ตอนนี้นางก็ได้รู้สึกกังวลนะครับว่าอุยเฮานั้นทำไมยังไม่ออกมาสักทีทางด้านอุยเฮาในตอนนี้เทพีหิมะนั้นก็กำลังจะสอนวิชาควบคุมน้ำแข็งให้นางนั้นจะพาอุยเฮานั้นได้สัมผัสกับโลกแห่งน้ำแข็งและก็ได้อธิบายว่าพื้นฐานของน้ำแข็งและหิมะล้วนแต่เป็นน้ำทั้งสิ้นน้ำก็คือต้นกำเนิดของสรรพสิ่งหรือสิ่งกำเนิดของชีวิตพลังของน้ำนั้นแทรกซึมได้ทุกที่วีเฮานั้นที่ได้สัมผัสน้ำนั้นก็คิดว่านี่ก็คือน้ำสินะน้ำก็มีชีวิตเทพีหิมะเนี่ยก็ได้อธิบายไปอีกว่าน้ำแข็งกับหิมะแม้รูปร่างจะต่างกันแต่ต้นกำเนิดของมันนั้นก็คือน้ำทั้งสิ้นแต่เพราะอุณหภูมิที่แตกต่างกันจึงกลายเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งแท้จริงก็คือน้ำในสถานะของแข็งน้ำแข็งที่แข็งแกร่งเป็นน้ำในรูปแบบที่แข็งแกร่งวิชาควบคุมน้ำนั้นที่แท้จริงแล้วคือการควบคุมอุณหภูมิเทพีหิมะนั้นก็ได้บอกไปอีกว่าเมื่อวีเฮานั้นควบคุมความลับของอุณหภูมิและคุณสมบัติของน้ำได้แล้วเช่นนั้นก็จะสามารถควบคุมน้ำแข็งที่จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นและวันนี้นางนั้นก็จะให้วีเฮานั้นได้สัมผัสกับขั้นแรกของวิชาควบคุมน้ำแข็งซึ่งมันก็คืออุณหภูมิแปรผันล่ะครับทางด้านเทพีหิมะนั้นก็ได้แสดงให้ดูพร้อมกับก็ได้อธิบายอีกว่าเมื่อน้ำแข็งตัวเป็นน้ำแข็งจะปล่อยพลังความร้อนจำนวนมากออกมาและเมื่อน้ำแข็งนั้นละลายเป็นน้ำก็จำเป็นต้องดูดซับความร้อนจำนวนมากดังนั้นแล้วเมื่อวีเฮานั้นแนบชิดกับน้ำแข็งวีเฮานั้นจะรู้สึกไม่หนาวมากนักแต่เมื่อน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วก็มันจะดูดซับความร้อนจากตัววีเฮาไปความหนาวก็จะมาเยือนวีเฮาที่ได้ฟังเนี่ยก็คิดว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำแข็งเลยการที่ตนเองนั้นมีพลังของมัทกะน้ำแข็งกลับทำให้มองข้ามสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดของน้ำแข็งไปความหนาวเย็นไม่ใช่เพียงควบคุมอุณหภูมิอย่างเดียวสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือความเข้าใจในคุณสมบัติของน้ำแข็งเองจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้ทำการขอบคุณทางด้านเทพีหิมะไปละครับที่ทำให้เขานั้นได้เข้าใจใหม่เกี่ยวกับน้ำแข็งที่ลึกซึ้งมากขึ้นทางด้านเทพีหิมะเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างแกนวิญญาณที่2ของวีเฮาและอุณหภูมิในถ้ำแห่งนี้ก็เพิ่มขึ้นมากแล้วผลึกน้ำแข็งลึกลับหมื่นปีที่เหลือ6ผลึกนี้นางนั้นก็บอกให้อุยเฮานั้นดูดซับให้หมดนะครับจากนั้นอุยเฮาเนี่ยก็ได้ทำการดูดซับมันทันทีและทางด้านเทพีหิมะนั้นก็ได้เสียดายน้ำแข็งลึกลับหมื่นปีนี้ไม่ได้อยู่บนที่ราบน้ำแข็งแดนเหนือและนางนั้นก็คิดว่ามันคงจะเคลื่อนย้ายมาที่นี่พร้อมกับการเคลื่อนย้ายของเปลือกโลกแม้ว่าที่นี่นั้นจะหนาวแต่อุณหภูมิก็ยังแตกต่างจากที่ราบแดนเหนือมากจึงไม่สามารถรักษาอุณหภูมิของถ้ำน้ำแข็งลึกลับไว้ได้แต่ทว่าตอนนี้ไม่มีผลึกน้ำแข็งหมื่นปีและผนึกเทพมัทกะน้ำแข็งแล้วที่แห่งนี้อีกไม่นานก็จะหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับหลังจากที่วีเฮาเนี่ยค่อยๆดูดซับถ้ำนี้ก็ค่อยๆถล่มลงวีเฮาที่ได้ดูดซับเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้ขึ้นมาบนพื้นดินทันทีจากนั้นวีเฮาก็ได้บอกชิวๆไปว่าถ้ำน้ำพุเหมันนี้ช่างเป็นสถานที่ที่ล้ำค่าจริงๆเลยตนเองนั้นได้ดูดซับน้ำแข็งลึกลับหมื่นปีที่อยู่ในนี้จนพลังเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากมัทกะน้ำแข็งของเขาในตอนนี้เย็นขึ้นและก็บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นแม้แต่พลังชีวิตของตนเองก็แข็งแกร่งขึ้นไม่น้อยเลยซึ่งวีเฮาก็ได้เอาผนึกเทพมัทกะน้ำแข็งให้ทางด้านชิวๆได้ดูละครับมันเป็นโลหะหายากที่วีเฮานั้นพบในถ้ำและวีเฮานั้นก็บอกให้ ชิวๆนั้นนำพวกนี้นั้นกลับไปที่สำนักถังก่อนและคิดว่าจะต้องสร้างอาวุธวิญญาณที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมได้เป็นจำนวนมากแน่จากนั้นชิวๆก็ได้บอกอุยเฮาไปว่าในตอนที่อุยเฮานั้นลงไปในถ้ำจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ส่งกองกำลังมากองกำลังหนึ่งอุยเฮานั้นก็รู้ว่าเมืองมังกรนั้นติดกับแดนเหนือด้านหลังไม่มีศัตรูใดของจักรวรรดิสุริยันจันทราอยู่เลยทางด้านอุยเฮาและชิวๆก็ได้ปลอมตัวเป็นทหารเข้ามาในเมืองมังกรอีกละครับอุยเฮานั้นก็คิดไปอีกว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราส่งกองกำลังมาในเวลานี้มีแผนอะไรกันแน่นะทางด้านชิวๆเองก็ไม่รู้เหมือนกันนางนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปสังเกตการแต่ดูจากกองทัพแล้วขบวนทัพเรียบร้อยมากจำนวนทั้งหมดน่าจะราว 20,000 นายและมีวิศวกรวิญญาณอยู่ด้วยวีเฮานั้นจึงบอกว่าแบ่งหน้าที่กันให้ชิวๆนั้นเอาโลหะหายากไปที่เมืองสื่อไหลเคอร์ก่อนเขานั้นจะไปสืบว่าเป้าหมายแท้จริงของกองกำลังนอกเมืองมังกรนี้คืออะไรจากนั้นวีเฮาก็มาตรวจสอบละครับและก็พบอาวุธวิญญาณตรวจจับบนอากาศเนี่ยเป็นจำนวนมากประมาณเกิน100ไปเลยวีเฮานั้นก็คิดว่าดูท่าแล้วกองทัพนอกเมืองมังกรนี้คงมีแผนการใหญ่เอาเรื่องหลังจากเหตุการณ์ก่อสร้างของอาวุธวิญญาณและธงของกองทัพนี้ก็คือลายพญาหงส์นะครับซึ่งวีเฮานั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นกองกำลังวิศวกรวิญญาณหงส์อัคคี1ใน5หัตถ์แห่งผู้พิทักษ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราหลังจากที่วีเฮานั้นตรวจสอบในมุมต่างๆแล้วนั้นก็คิดว่าคุณภาพโดยรวมคงเทียบกับกองทัพหลักของในยุคพยัคฆ์ขาวได้เลยและไม่ได้วางการป้องกันด้วยอาวุธวิญญาณเมืองมังกรน่าจะเป็นแค่จุดพักกลางทางและก็ได้จะสงสัยว่าเป้าหมายจริงๆของพวกเขานั้นคืออะไรกันแน่จากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้ทำการเคลื่อนที่เข้าไปตรวจสอบข้างในล่ะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ถูกอาวุธวิญญาณตรวจจับเนี่ยเล่นงานทันทีแต่ทว่าวีเฮานั้นก็หลบมาได้และก็คิดว่าจะจับตัวใครนั้นมาถามสักคนละครับจะได้ทดสอบพลังที่แท้จริงของค่ายทหารนี้ดูด้วยหลังจากที่วีเฮานั้นทำการโจมตีทางจิตหนึ่งในทหารมันก็ดูเหมือนว่าทหารคนนั้นก็จะติดสัญญาณเตือนไว้ที่ตัวด้วยมันจึงส่งผลให้สัญญาณเตือนนั้นส่งไปทั้งกองทัพทันทีวีเฮาที่ได้เห็นนั้นก็คิดว่ากองทัพนี้มันช่างไม่ธรรมดาจริงๆจากนั้นอาวุธวิญญาณในค่ายเนี่ยก็ได้ระดมยิงวีเฮาทันทีละครับวีเฮานั้นก็ได้ทำการหลบไปเรื่อยๆพร้อมกับวีเฮานั้นก็ได้คิดว่าสมแล้วที่เป็นหัตถ์แห่งผู้พิทักษ์เป็นกองทัพวิศวกรวิญญาณที่แข็งแกร่งมากจริงๆจากนั้นวีเฮาก็ได้เปิดใช้ความสามารถเขตแดนระบำหิมะมัตกะน้ำแข็งขึ้นมาทำให้อาวุธวิญญาณภาคพื้นดินนั้นหยุดชะงักไปละครับพร้อมกับวีเฮานั้นก็คิดว่าถูกจับได้แล้วก็จะเสียเที่ยวไม่ได้พร้อมกับก็ได้เปิดใช้งานทักษะกระดูกวิญญาณน้ำแข็งลึกลับ8แฉกหนา8แฉกหมื่นทิศและก็โจมตีไปยังอาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศละครับซึ่งมันก็มีรัศมีที่โจมตีกว้างเอามากๆทำให้อาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศเนี่ยถูกทำลายไปหลายเครื่องเลยยาทมิฬ8แฉกนั้นก็ถึงกับกล่าวออกมาว่าอย่างน้อยข้านั้นก็เป็นสัตว์วิญญาณแสนปีแล้วนะทักษะที่ตนเองนั้นมอบให้จะด้อยได้อย่างไรจากนั้นพวกทหารเนี่ยก็ได้มารายงานว่ามีศัตรูนั้นโจมตีซึ่งศัตรูนั้นก็มีคนเดียวและแม่ทัพตรงนี้ก็ถึงกับโมโหเลยล่ะครับว่าศัตรูมีเพียงคนเดียวเท่านั้นยังปล่อยหนีไปได้ซึ่งทหารนั้นก็ได้รายงานว่าเขามีพลังที่แข็งแกร่งมากเขาใช้ทักษะน้ำแข็งที่ควบคุมพื้นที่กว้างได้ทำลายอาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศของพวกเราหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยและก็ดูเหมือนว่าเขาคนนั้นก็จะมีทักษะโจมตีทางจิตด้วยทำให้อาวุธวิญญาณของพวกเราเพ่งเล็งผิดพลาดแม่ทัพคนนี้ที่ได้ยินเนี่ยก็คิดว่าธาตุน้ำแข็งโจมตีทางจิตแม่ทัพคนนี้ก็ได้กล่าวขึ้นอีกว่าคนคนนี้มีพฤติกรรมลึกลับและแปลกประหลาดมากการใช้วิธีทั่วไปก็คงจับเขาไม่ได้แต่ถ้าว่าหรือค่ายและเคลื่อนพลล่ะก็อาจจะรอให้เขานั้นมาสอดแนมก็เป็นได้ จากนั้นก็ได้มีคำสั่งออกมาให้รื้อค่ายทันทีละครับตัดมาที่ห้องทดลองแห่งหนึ่งซึ่งพวกมันนั้นก็จับตัวลิงอัคคีนั้นมาทดลองละครับและหลังจากที่สังเกตการแล้วเนี่ยลิงอัคคีนั้นก็สามารถขยับตัวได้พวกมันนั้นจึงมารายงานผู้นำของมันว่าตัวอย่างทดลองหมายเลขที่ 23 มีชีวิตรอดเกิน 72 ชั่วโมงแล้วซึ่งหัวหน้าของมันนั้นก็บอกว่าดีมากหากการทดลองครั้งนี้สำเร็จแล้วก็นักรบของจักรวรรดิสุริยันจันทราของพวกเราก็จะมีอวัยวะสำรองที่สามารถใช้ได้โดยไม่ขาดสายตัดมาทางด้านอุยเฮาที่ในตอนนี้อุยเฮานั้นก็ได้เห็นค่ายทหารที่ถูกรื้อไปแล้วพร้อมกับอุยเฮานั้นก็ได้คิดว่าไม่ได้สืบหาต้นตอแต่ทว่ากลับรีบถอยทัพจากนั้นอุยเฮาก็ได้ตามรอยด้วยพลังจิตตรวจจับไปทันทีเพียงไม่นานก็ได้พบกับค่ายทหารที่เคลื่อนทัพอยู่อุยเฮาที่ได้เห็นนั้นก็คิดว่าตามทิศทางเคลื่อนที่นี้เป้าหมายของพวกเขานั้นหรือว่าจะเป็นที่นั่นแดนเหนือหลังจากที่ค่ายทหารนี้มาถึงแดนเหนือก็ได้ทำการสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ทันทีวีเฮาก็ได้ทำการใช้ทักษะจำลองล่องหนเข้าไปตรวจสอบอีกเหมือนเดิมซึ่งที่นี่ก็มีแท่นขุดแร่ด้วยนะครับวีเฮานั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าขนาดเมืองมังกรเหนือนั้นยังมีแร่โลหะหายากเช่นนั้นแดนเหนือต้องมีทรัพยากรโลหะหายากมากแน่ๆและก็คิดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็คือขุดเจาะสายแร่ของแดนเหนือเพื่อชิงเอาทรัพยากรไปในการเตรียมการขยายขนาดของสงครามวีเฮาที่ใช้ความสามารถในการล่องหนอยู่เนี่ยที่ได้เดินตรวจสอบมาเรื่อยๆแต่ทว่าเพียงไม่นานก็ได้ถูกล้อมเอาไว้ล่ะครับจากนั้นแม่ทัพของค่ายนี้ก็ได้กล่าวขึ้นว่าในเมื่อมาแล้วก็อย่าเพิ่งรีบออกไปสิและก็ได้ทำการกางอาณาเขตป้องกันครอบไว้ทันทีพร้อมกับก็ได้ปรากฏราชทินานามพรหมยุทธ์หนึ่งคนจากนั้นแม่ทัพก็ได้กล่าวขึ้นว่าเจ้าก็คงแปลกใจสินะว่าทำไมถึงเจอตัวที่จริงแล้วข้านั้นรู้ว่าเจ้ามีความสามารถในการสอดแนมดังนั้นเพื่อจัดการวางกับดักนี้ข้าเองก็ได้ใช้ความสามารถอย่างมากที่พรมแดนแห่งแดนเหนือแห่งนี้จุดเด่นที่สุดก็คืออุณหภูมิต่ำและในอุณหภูมิต่ำนี้อาวุธวิญญาณตรวจจับพลังความร้อนจะไวเป็นพิเศษแม้ว่าเจ้านั้นจะระวังมากด้วยการทำให้อุณหภูมิร่างกายของเจ้ากลมกลืนกับสภาพแวดล้อมรอบข้างแต่ทว่าเจ้านั้นกลับลืมไปว่าเมื่อเจ้าเคลื่อนที่อากาศจะเกิดการเคลื่อนไหวและย่อมมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเล็กน้อยและจากนั้นแม่ทัพเนี่ยก็ได้โยนกุญแจมือผนึกให้กับทางด้านอุยเฮาไปละครับมันจะช่วยปิดกันพลังวิญญาณของอุยเฮาเอาไว้ทางด้านแม่ทัพเนี่ยก็บอกให้อุยเฮานั้นใส่มันแล้วก็เผยหน้าที่แท้จริงออกมาเพื่อที่จะได้เจรจากันดีๆเสียทีซึ่งอุยเฮานั้นก็ยอมแพ้แล้วก็เหมือนจะใส่มันแต่ทว่าอุยเฮานั้นก็จำแลงกายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ที่อยู่ตรงนี้พรหมยุทธ์ที่อยู่ตรงนี้ที่ได้เห็นเนี่ยก็คิดว่าวิชาลวงตาวิชากระจอกกระจอกและก็ได้เข้าไปโจมตีอุยเฮาทันทีทั้งสองนั้นก็เข้าต่อสู้กันล่ะครับทหารเนี่ยก็ไม่รู้จะยิงใครและก็ไม่รู้ว่าใครนั้นเป็นตัวจริงจากนั้นอุยเฮาที่ถูกโจมตีก็เดินถอยหลังออกมาก็ได้ตะโกนไปหาทหารว่าเธอนั่นแหละที่เป็นตัวปลอมทหารนั้นก็ได้ยิงไปที่ตัวจริงนะครับแต่ทว่าราชทินานามพรหมยุทธ์คนนี้ก็ได้ยืนยันตัวตนของตนเองโดยการเปิดใช้งานอาวุธวิญญาณระดับ9ของตนเองขึ้นมาล่ะครับ จบการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 129 แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อวีเฮานั้นจะสามารถรอดจากการจับกุมไปได้หรือไม่ ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ